ในที่สุดก็หาซื้อมาจนได้กับเมนูสุดฮิตอย่าง seblak ตะกร้อเฮ้ยไม่ใช่
เหมือนแกงแกงทางเหนืออะไรสักอย่างแต่นึกไม่ออก
มาฮะคุณผู้ชมเมนูนี้ขึ้นฟีดบ่อยเหลือเกินกับเมนู seblak ไม่ใช่เซปักนะอันนั้นตะกร้อนะครับซึ่งแน่นอนว่าช่องของเราเนี่ยไม่มีทางพลาดหาซื้อมาจนได้ในซองก็จะมีเครื่องปรุงทั้งหมดสามตัวนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนขนมข้าวเกรียบแห้งๆมีหลายรูปร่างรูปทรงเลยหน้าตาแปลกประหลาดมากว่าแล้วก็เอาน้องเขาไปต้มเลยนะครับใช้เวลานานนิดนึงเอาให้นิ่มนะพอสุกแล้วถึงจะใส่ท็อปปิ้งนะครับเราจะใช้เป็นเห็ดเข็มทองกับลูกชิ้นกุ้งแล้วก็จะเพิ่มความนัวความข้นด้วยไข่อีกสองฟองแล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เขาให้มานะครับบอกเลยว่าตอนคนเนี่ยโอ้โหกลิ่นหอมมากแล้วดูสีน้ำซุปโอ้โหเริ่มเปลี่ยนแล้วดูจัดจ้านขึ้นมาเลยทีเดียวใครเคยกินแล้วบ้างช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่ารสชาติมันเหมือนอะไร
มา มาชิมกันเลย
โอ้เหมือน
เหมือนราดหน้าใส่ไข่
เออ มีความแบบเนื้อหนืด
กลิ่นเหมือนแกงหน่อ
ๆฮะ
ขอชิมแค่น้ำก่อนนะ ไม่รู้สึกแปลก เหมือนแกง แกงทางเหนืออะไรสักอย่างแต่นึกไม่ออก
มีความเผ็ดๆเนาะ
ก็จะมีความข้นหนืดเนี่ยของผมมันจะคล้ายๆมักกะโรนี อืม
อร่อยนะเผ็ดๆ
อืม มันเหมือนกินซุปอะไรข้นๆแล้วก็มีเผ็ดๆอร่อยดีผมชอบมาก